สวัสดีครับ วันนี้จะมาแต่งรูปกันนะครับ เริ่มต้นที่แอปเหมยตูเลย เป็นแอปของจีนนะครับ เริ่มจากการลบสิวก่อน กด auto เลยครับ หรือเราจะสามารถ manual เองก็ได้นะ เครื่องมือต่อไปคือ Firm เหมือนเป็นโบท็อกชนิดหนึ่งโบท็อกของแอปแต่งรูปนะครับ ก็เป็นการแบบลดเลือนริ้วรอยแบบรอยใต้ตารอยย่นรอยเหี่ยวต่างๆนะครับ ก็ปรับได้ลากขึ้นลากขึ้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ เป็นโบท็อกราคาประหยัดชนิดหนึ่ง <laughs> เสร็จแล้วก็กด save นะครับ ไปแอปต่อไปกันเลย เป็นแอป Adobe Lightroom นะครับ ตัวนี้เราจะไว้ปรับสี ปรับแสง ปรับความคมชัดนะครับ ก็กด Add เลือกรูปก่อน รูปที่เราปรับแต่งมาตะกี้นะครับ พอกด auto เนี่ย แสงมันจะปรับให้เลย แต่ถ้าเราไม่พอใจ ก็เราทำเราสามารถทำการปรับสีได้อีกนะครับ โดยตัวสีส้มเนี่ยจะเป็นการปรับสีผิวของเรานะครับ ให้สว่างขึ้นให้ขาวขึ้นได้เลย ก็เลือกปรับดูนะครับ ปรับอุณหภูมิอ่อนโทนสว่างหรือโทนอุ่นนะครับ แต่ของเทมเนาะ แล้วก็มาตัวข้างล่างคือ เป็นปรับ balance ของแสง แล้วก็ปรับตัวสุดท้ายเป็นตัวปรับความเข้มของสีนะครับ ว่าจะเอาสีเข้มแค่ไหนต่อมาเป็นการปรับแสงนะครับ ปรับแสง ปรับ contrast แล้วก็ไฮไลท์นี่คือจะเป็นการลดแสงขาวนะครับ หรือเพิ่มแสงขาว แบบไม่ให้แบบมีสว่างมากเกินไปครับ ให้เห็นความคมชัดของพื้นหลังมากขึ้น แล้วก็ตัว Shadow เป็นการลดเงาหรือเพิ่มเงานะครับ ว่าเราต้องการแบบไหนเราก็เลือกปรับกันได้เลยโปรแกรมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แบบใช้ฟรีด้วย แล้วก็สามารถแต่งรูปได้ให้แบบ โอ้โห จากผีกลายเป็นคนได้เลยอะจากหล่ออยู่แล้วก็เป็นหล่อไปอีกนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ชมตัวเองนะ ต่อไปเป็นการปรับแต่งความคมชัดของภาพนะครับ ก็ไม่ต้องชัดมากจนขนาดเห็นรูขุมขนขนาดนั้นเนาะ ก็เอาแบบบวกห้าลบห้าอะไรแบบนี้พอพอให้แบบดูภาพมีมิติมากขึ้นนะครับ แบบไม่ดูแบนราบจนเกินไปเนาะ ก็จะสังเกตว่าผมจะปรับแบบอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้แบบดูแบบดูจนดูเหมือนแต่งมากเกินไปเอางี้ดีกว่าดูแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ก็สามารถเลือกเลือกแบบเลื่อนเลื่อนเล่นๆกันได้แบบเครื่องมือไหน มีเครื่องมืออะไรบ้างก็เลื่อนๆไปนะครับ ผมก็ไม่ได้แต่งเก่งอะไรมากมาย แต่ว่าก็ พอได้อยู่เนาะ แต่พอทีนี้เราแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถ ใช้ preset ตัวนี้ตั้ง preset ได้ก็คือ preset เหมือนเป็นฟิลเตอร์สำเร็จรูปนะครับ เพื่อที่จะแบบรูปต่อไปเราสามารถใช้ ก่อนหน้านี้เราแต่งได้เลย อันนี้มาแต่งที่สามคือ Tem Snap Seed นะครับ ตัวนี้ พอดีเป็นคนไม่มีคิ้วนะครับ ก็เลยต้องมาเพิ่ม <laughs> เพิ่มคิ้วที่แอปนี้ โดยการใช้เครื่องมือ selective นะครับ selective selection นะ selective นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไป อ่า เลือกคิ้วนะครับ แล้วก็ ให้มันเข้มขึ้นนิดนึง เพราะว่าไม่ได้เขียนคิ้วเนาะ แล้วก็อ่า ปรับแต่งคิ้วได้ตามต้องการนะครับ ให้มันมีความดำนิดนึง เพราะเป็นคนคิ้วบาง แล้วก็อ่ะ ปรับหัวด้วย รู้สึกว่าหัวจะเหม่งๆไปหน่อยนะ ผมน้อย กด Save นะครับ กด Modify จะเป็นการเราสามารถเนี่ย ถ้า Modify คือเราจะสามารถกลับมาปรับแต่งรูปได้อีกนะครับ อ่า ตัวนี้เราก็เลือก Create Preset นะครับ ในนี้คือการ Save Preset ของเรานะครับ ก็คือจะเอา อันนี้เป็นหลักเลย พอรูปต่อไปก็จะได้ใช้ Preset ตัวนี้ที่เราแต่งไว้ได้เลยนะครับ โดยไม่เสียเวลาแต่งใหม่เนาะ นี้ลองดูอีกรูปหนึ่งก็คือนี่ แล้วก็กด Auto Auto ยังไม่สวยใช่ไหม กด Preset ไว้เลยครับ ที่เราเซฟไว้ตะกี้นี้ กดปุ๊บ นี่มาเลยเห็นไหม ไม่ต้องเสียเวลาแต่งใหม่ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ Export นี่เราก็จะได้รูปแล้วนะครับ หลักๆก็คือใช้ใช้ สาม แอปเนาะ Meitu Snapseed แล้วก็ Lightroom นะครับ ถ้าอยากให้แต่งแนวไหนก็ สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อยากได้ อยากให้สอนตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถใช้ ก็สามารถถามได้นะครับ ตอนนี้ก็มาเพิ่มคิ้วอีกนิดนึง เป็นคนไม่มีคิ้วนะครับ ต้องทำใจนิดนึง เขียนก็ไม่เป็น เขียนก็จะดูโป๊ะไปหรือเปล่า ก็มาแต่งเอาแล้วกันเนาะ ไม่เสียเงินด้วย แอปฟรีทั้งสามตัวเลยนะครับ อ่า ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ